ครับผมเพื่อนๆครับผม Street Food on Tour นะครับผมวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาที่ หาดจอมเทียนครับผม เพราะว่าจะมี แล้วก็จะบอกเพื่อนๆว่าที่หาดจอมเทียนวันนี้นะครับ จะมีงานใหญ่ครับผม ผมก็เลยตั้งใจมาถ่ายบรรยากาศก่อนก่อนวันงานวันหนึ่งนะครับผม ให้ดูบรรยากาศก่อนวันงานวันหนึ่งนะครับ งานใหญ่อีกงานหนึ่งของเมืองพัทยา ก็เป็นการแข่งขันกีฬาทางน้ำนะครับผม เป็นการแข่งขันเจ็ตสกี และเรือเร็วท้องถิ่นเมืองพัทยา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปชม บรรยากาศ ตรง ลานกีฬาทางน้ำนะครับที่หาดจอมเทียนนะครับผม ไปด้วยกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ บ่ายกว่าๆนะครับอากาศแล้วก็แสงแดดก็จะร้อน แล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วยตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมมีแบบประปรายเนาะ ก็จะเดินถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชมไปก่อนนะครับผม ส่วนการแข่งขันเจ็ตสกีนะครับก็จะมี ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกนะครับก็คือวันนี้นะครับ ตอนประมาณสักบ่ายๆประมาณ สามถึง สี่โมงเย็นก็จะเป็นการ warm up มา เอาเรือเจ็ตสกีเนี่ยครับผม มาลองวิ่ง ตรงสนามแข่งขันกีฬาทางน้ำ หาดจอมเทียนนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเนาะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้คลิปให้ดูเนาะ มีการแข่งขันเก็บคะแนนเรือเร็วและเจ็ตสกีแบ่งการแข่งขันนะครับเจ็ดประเภทมีประเภทไหนบ้างก็ จะลงรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งเลยนะครับช่วงนี้พัทยาเฉพาะเดือนนี้ก็ มีงานเยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่ งานแสดงสินค้าแล้วก็มางาน งานพลุ เพิ่งจบลงไปนะครับผมแล้วก็มาต่อด้วยงานกีฬาทางน้ำ การแข่งขันเจ็ตสกีครับ ช่วงนี้ตรงนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ <laughs> พอมีร่มไม้ <laughs> พ่อค้าแม่ค้านะครับ หน่วยงานทำความสะอาดเล็บ ก็มานั่งกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มรอนักท่องเที่ยวนะครับผม <laughs> เพื่อนๆถ้าว่างๆก็มาเที่ยวกันหน่อยนะครับ อย่าไปเก็บไว้เยอะนะครับกระตังใช้จ่ายกันด้วย <laughs> เนี่ยครับผมเกาะกันเป็นกลุ่มเลย ก็จะมีอะไรบ้างล่ะ มีกุ้งเผาด้วยนะครับผม นั่งรอให้ลูกค้าเข้ามาแล้วก็จะได้เสนอการขาย <laughs> เตียงเตียง เจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งก็ มีนักท่องเที่ยวมานั่งไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ครับนี่คือตรงเวทีที่จะเปิดงานพรุ่งนี้นะครับมาถ่ายบรรยากาศก่อนงานให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผม เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวต่างประเทศ แล้วก็นักท่องเที่ยวไทยด้วยพรุ่งนี้ก็ตรงกับวันพ่อด้วยนะครับวันที่ห้าธันวา ก็ ยังไงก็ขอเชิญเพื่อนๆเลยนะครับผม ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมมาเที่ยวพัทยากันได้เลย ช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับ บอกอีกครั้งนะครับเป็นการแข่งขัน เจ็ตสกีและก็เรือเรือเร็วนะครับ ท้องถิ่นเมืองพัทยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาถึงวันที่ หก ธันวาคมนะครับ ก็จะเริ่มช่วงบ่ายๆนะครับผมให้เพื่อนๆก็มาชมกันช่วงบ่ายๆมาได้เลยครับผม วันนี้ก็ถือโอกาสมาถ่ายบรรยากาศก่อนก่อนวันแข่งจริง แต่ผมมาวันนี้ผมมาก่อนเวลานิดนึงถ้ามาช้าหน่อยก็จะได้เห็นเจ็ตสกีเข้ามาวอร์มเครื่องกันมาทดลองสนามกันนะครับ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศชายหาด น้ำใสๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม เนี่ยครับก็ประมาณนั้นเนาะ ส่วนรายละเอียดการแข่งขันนะครับเจ็ตสกีหลักกีฬาทางน้ำจอมเทียนผมก็จะลงไว้ ใต้คลิปว่ามีอะไรบ้างมีการแข่งขันที่รู้ๆรับรู้มาก็ประมาณเจ็ดประเภทนะครับผม จะเป็นประพวกอะไรฮะเรือสปอร์ตรุ่นสี่สิบแรงม้า โอเพ่นด้วยนะครับผม ว้าว ตัวนี้ก็เป็นเรือ อะไรนะเขาเรียกอะไร สปีดโบ๊ท <laughs> ติดอยู่ริมฝีปากพูดไม่ออก <laughs> โอเคครับเพื่อนๆผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็หากเพื่อนๆชอบใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง Street Food on Tour นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับผมนั่นไง <laughs> ฝรั่งครับผม รู้สึกจะมีคนเดียวในจอมเทียนตอนนี้หรือเปล่า <laughs> นั่งเล่นเปสบายใจเลย <laughs> ทะเลหาดทรายนะครับ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆครับผม อย่างที่บอกไปนะครับผมมีเวลาว่างๆก็มาเติมแบตเตอรี่ให้กับหัวใจให้กับตัวเองด้วยนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะไปไหนก็คิดถึงช่อง Street Food on Tour นะครับ กดเข้าไปดูว่า เอ๊ะ มีที่เที่ยวที่ไหนบ้างก็อาจจะช่วยได้เนาะแล้วงานต่อๆไปถ้ามีอะไรผมก็จะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม งานหน้านี่ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นงานแข่งนกหรือเปล่าประเภทสวยงาม ตรงแหลมมารีไฮ ยังไงก็ให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ผมก็จะพยายามนำเสนอท้องถิ่นที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผมอากาศร้อนร้อนแต่ก็ทนเอา <laughs> เพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับผม จอดนิ่งสนิทนะครับผม ไม่มีนักท่องเที่ยวนะ <laughs> ชมทะเลหาดทรายแล้วก็สายลมกันไปครับพี่น้องครับผม ตัวนี้ก็เป็นเรือที่ว่าลากบานาน่านะ เรือยาง เมื่อก่อนนี้วิ่งไม่มีการหยุดหย่อนเลยนักท่องเที่ยวเต็มเลยครับผม เดี๋ยวนี้แม้แต่เงาไม่มี <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้ก็อีกไม่นานก็คงจะฟื้นตัวนะครับ ร้อนมาก ร้อนละ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจากลากล่าวคำอำลากันก่อนเนาะ อากาศร้อนแล้วเดี๋ยวผมถ่ายไปอีกหน่อยผมก็จะ ขึ้นไปข้างบนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เจอกันใหม่สำหรับคลิปการแข่งขันเจ็ตสกีเนาะ ถ้าเพื่อนๆถูกถูกใจนะครับหรือว่าชอบแนวทางการทำคลิปแบบ แบบนี้นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆขอลากันตรงนี้เลยครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับงานแข่งเรือเจ็ตสกีสวัสดีงามๆครับผมไปก่อนครับ